ปราสาทหิน ถิ่นภูเขาไฟ ผ้าไหมสวย รวยวัฒนธรรม เลิศล้ำ เมืองกีฬา เรื่องราวทางประวัติศาสตร์อารยธรรม และศิลปวัฒนธรรมของหลากหลายชนชาติ โดยเฉพาะของโบราณที่ผสมผสานเข้ากับวิถีชีวิตพื้นบ้านแบบไทยอีสานได้อย่างลงตัว และกลมกลืนมีเอกลักษณ์โดดเด่นและน่าสนใจในจังหวัดนี้ มีชุมชนที่มีชื่อเสียงในเรื่องกลุ่มวิสาหกิจชุมชนด้านการทอผ้า ซึ่งก็คือชุมชนบ้านมาบสมอ ตำบลหนองตาด อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ เริ่มก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบ เดิมเรียกว่าหมู่บ้านมาบสมอ ซึ่งตั้งชื่อจากต้นไม้ที่มีอยู่โดยรอบหมู่บ้านเป็นจำนวนมากคือต้นสมอไทย ปัจจุบันยังมีต้นไม้ที่ยังหลงเหลือให้ลูกหลานได้เห็นและอนุรักษ์ไว้ แต่ในปัจจุบันแยกออกเป็นสองหมู่บ้านคือ บ้านมาบสมอและบ้านโคกวัด ผู้ก่อตั้งเดินทางมาจากจังหวัดศรีสะเกษที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ตามสภาพภูมิศาสตร์เป็นพื้นที่ราบเรียบ มีป่าไม้เป็นจำนวนมาก และพื้นที่จะค่อยๆลาดลงสู่ทิศเหนือและทิศตะวันตก สภาพดินเป็นลักษณะดินสีน้ำตาลแดง ซึ่งเป็นดินภูเขาไฟ เหมาะแก่การทำการเกษตรเป็นอย่างมาก ฤดูร้อนเริ่มต้นตั้งแต่เดือนเมษายน และสิ้นสุดลงราวต้นเดือนกรกฎาคม อากาศค่อนข้างร้อน แห้งแล้งและอบอ้าว ฤดูฝนเริ่มต้นตั้งแต่เดือนสิงหาคม สิ้นสุดลงราวปลายเดือนพฤศจิกายน
ฤดูหนาวเริ่มต้นตั้งแต่เดือนธันวาคม สิ้นสุดลงปลายเดือนมีนาคม บ้านมาบสมอมีอาณาเขตทิศเหนือติดกับบ้านสระเกศ ตำบลพระครู อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ ทิศใต้ติดกับบ้านหนองมะเกลือ ตำบลหนองตาด อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ ทิศตะวันออกติดกับบ้านหนองไผ่ใหญ่ ตำบลชุมเห็ด อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ ทิศตะวันตกติดกับบ้านนากลาง ตำบลหนองตาด อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ การคมนาคมติดต่อระหว่างอำเภอและจังหวัด รวมทั้งการคมนาคมภายใต้ตำบลและหมู่บ้าน มีรายละเอียดดังนี้สำหรับเส้นทางเชื่อมต่อระหว่างตำบลและหมู่บ้าน เป็นสภาพถนนลาดยาง สภาพทางเศรษฐกิจของชุมชน เนื่องจากชุมชนบ้านมาบสมอเป็นชุมชนที่มีลักษณะการประกอบอาชีพที่หลากหลาย
เช่น การทำการเกษตร เลี้ยงสัตว์ต่างๆ อาทิ เช่น วัว กระบือ ไก่ ปลา และปลูกผักเป็นส่วนใหญ่ ส่งต่อให้พ่อค้าคนกลาง อาชีพเหล่านี้จึงเป็นอาชีพหลักของคนในชุมชน มีโรงเรียนที่เต็มไปด้วยแหล่งการเรียนรู้และบุคลากรที่มีองค์ความรู้ พร้อมที่จะสร้างองค์ความรู้ให้แก่นักเรียน และเนื่องจากชุมชนนี้มีดินอุดมสมบูรณ์ ปลูกพืชผักผลไม้ได้ผลผลิตจำนวนมาก จึงส่งผลให้สภาพเศรษฐกิจดี ทรัพยากรดินในพื้นที่หมู่บ้านราบรื่น มีความอุดมสมบูรณ์ เนื่องด้วยเป็นดินที่เกิดจากภูเขาไฟหรือเรียกว่าดินภูเขาไฟ ทรัพยากรน้ำแหล่งน้ำในหมู่บ้านมาบสมอจะมีอยู่หนึ่งแหล่ง คือสระน้ำสาธารณประโยชน์ที่อยู่ท้ายหมู่บ้าน และร้านของชำซึ่งมีด้วยกันหนึ่งร้าน มีศูนย์บริการซ่อมรถ ศาลาประชาคมกลางหมู่บ้านไว้จัดกิจกรรมต่างๆในวันสำคัญ
ประชาชนส่วนใหญ่มีอาชีพเกษตรกร ค้าขาย รับจ้างทั่วไป
นอกจากนั้นภายในชุมชนแห่งนี้ยังมีจุดแข็งและจุดอ่อนที่เกี่ยวกับสภาพสังคมในหมู่บ้าน ซึ่งจะเห็นได้ดังนี้
สำหรับจุดแข็งของชุมชนบ้านมาบสมอ ได้แก่ ได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดหมู่บ้านประจำปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ และได้รับรางวัลโดยการขุดคลองรอบหมู่บ้านเพื่อเป็นแหล่งน้ำทำการเกษตรและใช้ในครัวเรือน มีแหล่งการเรียนรู้โครงการเศรษฐกิจพอเพียง ไว้เป็นที่ศึกษาดูงานให้กับผู้คนที่สนใจ มีการจัดตั้งกลุ่มออมทรัพย์ กลุ่มแม่บ้าน และกลุ่มเงินล้าน เพื่อส่งเสริมการออมเงินของคนในหมู่บ้าน และเพื่อเป็นทุนให้ชาวบ้านกู้ยืมเพื่อนำไปเป็นทุนในการทำสิ่งต่างๆ จุดอ่อนหรือปัญหาที่พบในหมู่บ้านมาบสมอได้แก่กลุ่มวัยรุ่นที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด ทั้งนี้ทางผู้ใหญ่บ้านก็ได้พยายามหาวิธีที่จะดึงดูดความสนใจของวัยรุ่น โดยการจัดทำกีฬาประจำตำบลขึ้น ปัญหาต่อมาคือที่ทำกิน ซึ่งที่ทำกินไม่เพียงพอเนื่องจากประชากรในหมู่บ้านมาบสมอ มีจำนวนเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ทำให้มีพื้นที่ค่อนข้างจำกัดในการทำมาหากิน บางส่วนจึงอพยพไปทำงานต่างจังหวัด เพื่อหารายได้ให้แก่ครอบครัว แต่อดีตจนถึงปัจจุบันมีความเชื่อไม่แตกต่างกันมากนัก เพราะปัจจุบันยังมีความเชื่อเรื่องภูตผีวิญญาณอยู่ และสิ่งหนึ่งที่คนในชุมชนบ้านมาบสมอให้ความเคารพนับถือศรัทธาเป็นอย่างมาก คือคุณพ่อขุนหมื่นราชกับคุณย่าสายทอง ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่คู่กับหมู่บ้านเชื่อกันว่าหากขอพรแล้วจะสมดังปรารถนา มีวัดไว้เป็นที่ฝึกปฏิบัติธรรมและยึดเหนี่ยวจิตใจ ประเพณีในแต่ละปีคนในชุมชนจึงมีการจัดประเพณีและวันสำคัญต่างๆ เพื่อให้คนในชุมชนได้มีส่วนร่วมและเกิดความกลมเกลียวของคนในชุมชน ซึ่งมีประเพณีที่ทำร่วมกันได้แก่บุญเดือนสามหรือเรียกกันว่าข้าวจี่ บุญเดือนห้าหรือบุญส่งน้ำ บุญเดือนแปดมีการทำบุญเข้าพรรษา มีการจัดเวรเพลสัญจรประชาสามัคคี โดยการเวียนไปวัดในตำบลทุกหมู่บ้านให้ครบ บุญเดือนสิบมีการทำบุญข้าวสาก บุญเดือนสิบเอ็ดบุญออกพรรษา บุญเดือนสิบสองจะมีการทำกฐินขึ้น ปัญหาของชุมชนได้แก่ปัญหาด้านสังคมเยาวชน ทำให้เกิดปัญหาด้านต่างๆ บ้านมาบสมอเจริญไปด้วยวัฒนธรรมและประเพณีอันล้ำค่า อีกทั้งคนในหมู่บ้านจึงมีความรักความสามัคคี ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ซึ่งกันและกัน ทำให้บ้านมาบสมอเป็นหมู่บ้านที่เต็มไปด้วยความสุข
ชุมชนที่พัฒนาศักยภาพของประชากร ให้มีคุณภาพเป็นชุมชนต้นแบบที่ดี จึงเป็นความเจริญรุ่งเรืองจนถึงปัจจุบันนี้